รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์สี่ เจ็ดสี่หนึ่งแปด
ขออาราธนาพระไตรรัตน์ ถวายพระพรสิริสวัสดิ์พิพัฒน์ผล อีกอัญเชิญเทพเทวาในสากล บันดาลดลขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้ารายการส่องธรรม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลและทีมงานค่ะรายการของเรายังคงทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์ให้กับวัดต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะวัดต่างๆนั้นอยากจะประชาสัมพันธ์ให้ชาวพุทธนั้นได้มีโอกาสร่วมทำบุญทำกุศลสืบทอดสืบต่ออายุของพระพุทธศาสนาด้วยกันวันนี้เราจะไปที่ใดบ้างนั้นติดตามค่ะ
วันนี้รายการของเรายังคงนำท่านผู้ชมมาท่องเที่ยวทำบุญ และติดตามข่าวสารงานบุญใหญ่การสร้างอาคารปฏิบัติธรรมอเนกประสงค์ณ วัดอัมพุวราราม ตำบลบ้านงิ้ว อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี โดยพระครูวิสุทธิกิตติคุณเจ้าอาวาสวัดอัมพุวราราม พร้อมด้วยคณะกรรมการวัด ได้มีโครงการก่อสร้างอาคารปฏิบัติธรรมอเนกประสงค์ขึ้น เพื่อใช้ในกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาสำหรับชุมชน เยาวชน นักเรียน นักศึกษา ตลอดจนพุทธศาสนิกชนทั่วไป อันจะก่อให้เกิดคุณประโยชน์แก่ชุมชน สังคม และประเทศชาติสืบไป สำหรับการดำเนินการโครงการก่อสร้างในครั้งนี้ พระครูวิสุทธิกิตติคุณ เจ้าอาวาสวัดอัมพุวราราม พร้อมด้วยคณะกรรมการวัด ได้ฝากประชาสัมพันธ์เพื่อเป็นสะพานบุญมายังพุทธศาสนิกชน ผู้มีจิตศรัทธา ได้ร่วมทำบุญสร้างอาคารปฏิบัติธรรมให้แล้วเสร็จตามกำลังศรัทธา ทั้งนี้วัดได้จัดสร้างเหรียญชุดเก้ามหามงคล เพื่อมอบให้เป็นของที่ระลึกเป็นสิริมงคล แก่พุทธศาสนิกชนที่มีจิตศรัทธา ร่วมทำบุญสร้างอาคารปฏิบัติธรรมดังกล่าว ซึ่งเหรียญชุดเก้ามหามงคลนี้ได้ผ่านพิธีมหาพุทธาภิเษกอย่างเข้มขลังทั้งสี่ภาคเสร็จสิ้นแล้วห้าวาระด้วยกัน คือวาระที่หนึ่งภาคใต้ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่อิ่ม วัดทุ่งนาใหม่อายุหนึ่งร้อยหกปี เจิมแม่พิมพ์ชนวนมวลสารสวดภาษาไทยให้เป็นปฐมฤกษ์นำฤกษ์วาระที่สองภาคตะวันออกได้รับความเมตตาจากหลวงปู่ศิลา วัดพระธาตุหมื่นหิน อธิษฐานจิตพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เป็นภาษามคธ วาระที่สามภาคตะวันตกที่วัดวังวิเวการาม พระสงฆ์สวดพระปริตรภาษามอญให้อย่างเข้มขลัง วาระที่สี่ภาคเหนือที่วัดท่าตอน จังหวัดเชียงใหม่ ได้รับความเมตตาจากพระเทพมังคลาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ เจริญพระพุทธมนต์พระปริตรภาษาเหนือล้านนา และวาระที่ห้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ณ วิหารพรหมรังสีวัดอัมพุวราราม ได้ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว โดยพระครูวิสุทธิกิตติคุณเจ้าอาวาสวัดอัมพุวราราม เป็นประธานจุดเทียนชัย พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกัปปวัตนสูตร พระเกจิเถราจารย์ อธิษฐานจิตปลุกเสก พระมหานาค วัดชนะสงคราม สวดพระคาถาพุทธาภิเษก และพระเมธีวรารงกร มณฑลปริญญธรรมเก้า วัดชนะสงครามดับเทียนชัย รายละเอียดจะเป็นเช่นไรเราเข้าไปกราบนมัสการพระครูวิสุทธิกิตติคุณ เจ้าอาวาสวัดอัมพุวราราม เพื่อรับฟังธรรมะและเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจ เราไปติดตามกันเลยค่ะ
ขอเจริญพร อาตมาพระครูวิสุทธิกิติคุณเจ้าวัดวัดอัมพุวราราม ก็ขอชื่นชมในรายการส่องธรรมของช่องห้าที่ได้มาร่วมบุญกันกับอาตมาในครั้งนี้ด้วยก็การพิธีพุทธาภิเษกที่ทางวัดจัดเตรียมไว้ พระรุ่นนี้ถูกสร้างมานานปีกว่า กว่าจะออกแบบพิมพ์กว่าจะเก็บชนวนมวลสารโดยเฉพาะทองเหลืองที่เหลือจากกรอบพระประธาน ประกอบกับ ชนวนมวลสารที่หล่อพระกริ่งพระช่อ นำมาหล่อหลอมใหม่แล้วก็ตีให้เป็นแผ่นแล้วก็มาสร้างเหรียญรุ่นนี้ เขาเรียกว่าทองเหลือเหลือกินเหลือใช้เพื่อจะนำรายได้จากการทำบุญบูชาพระชุดนี้เนี่ยมาสร้างอาคารปฏิบัติธรรม จะเป็นที่สำหรับให้นักเรียนเยาวชนของเรานั้นได้มาศึกษาเรียนรู้มาปฏิบัติธรรม ตลอดถึงดูแลผู้สูงวัยผู้ที่ขาดโอกาสนี้เป็นต้น ในปัจจุบันนี้ บ้านวัดโรงเรียนแล้วก็ราชการชุมชนปราชญ์ชาวบ้านต้องจับมือกันร่วมมือกัน หมู่บ้านนี้เนี่ยไม่ได้ เป็นหมู่บ้านเล็กๆก็จริงแต่เป็นหมู่บ้านที่ปลอดยาเสพติด ไม่มีเด็กติดยาเลยแม้แต่คนเดียว เพราะฉะนั้นชุมชนจึงเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาประเทศ ถ้าชุมชนใดแข็งแรง ชุมชนนั้นก็จะมีความสุขมีความเจริญ แบ่งเบาภาระของผู้ปกครอง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จึงมีการพุทธาภิเษกวาระที่ห้าผ่านมาแล้วสี่ครั้งครั้งแรกคือที่ วัดทุ่งนาใหม่โดยหลวงปู่อิ่มอายุร้อยหกปีท่านปลุกเสกให้ วาระที่สองที่วัดพระธาตุหมื่นหินโดยหลวงพ่อศิลาท่านก็ปลุกเสกให้ วาระที่สามที่วัดหลวงพ่ออุตตมะ ท่านก็สวดภาษามอญให้ วาระที่สี่คือที่ จังหวัดเชียงใหม่วัดท่าตอนหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดพระเทพมังคลาจารย์ท่านสวดภาษาเหนือให้สี่วาระมาแล้ววาระนี้จะเป็นวาระที่ห้า พรุ่งนี้ก็เริ่มทำบุญกันได้และทุกเหรียญ ก็จะมีการต่อเลขต่อโค้ดมีมาตรฐานสูงสุด มีทั้งเลขมีทั้งโค้ด ก็อยากให้ญาติโยมได้มามีส่วนร่วมในการทำบุญสร้างอาคารหลังนี้ซึ่งเป็นบุญที่มั่นคงถาวรของชุมชนของประเทศชาติของเราสำหรับ ธรรมะหรือคำขวัญที่อยากจะให้ในวันนี้คือ ทุกชีวิตที่เกิดมาเนี่ย ของพวกเราทุกคนเนี่ยอยู่โลกนี้ไม่นานเดี๋ยวก็จากไป แต่ผลบุญผลงานที่เราสร้างไว้เนี่ยมันจะเป็นตำนานขอเจริญพร
นายคมสัน ยานพัฒนารองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี การจัดงานปั่นไปทำบุญวันนี้จะมีอยู่สามกิจกรรม กิจกรรมแรกก็คือเรื่องของปั่น ซึ่งจะแสดงการออกกำลังกายหรือความร่วมไม้ร่วมมือความสามัคคีที่มาร่วมกันปั่น ซึ่งผลประโยชน์ทั้งหมด ในเบื้องต้นจะเกิดกับ ผู้ที่ปั่นเอง เนื่องจากจะเป็นการรักษาสุขภาพ ส่วนหลังจากนั้นก็จะมีการการปั่นไปเพื่อ ทำบุญ ซื้ออุปกรณ์การแพทย์ที่โรงพยาบาลสามโคก ซึ่งอันนี้ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนภาคีเครือข่าย แล้วหลังจากเสร็จที่ร่วมกันทำบุญแล้วก็จะมาปลูกต้นไม้ ซึ่งการต้นไม้ก็จะเป็นเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ให้มีความร่มรื่น ต้นไม้เกี่ยวกับต้นราชพฤกษ์เป็นต้นไม้ประจำรัชกาลที่เก้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นการกระทำความดีเพื่อเทิดไท้องค์ราชัน ครับสำหรับความร่วมมือของเรานี้เราได้ความความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทุกภาคีเครือข่าย ทั้ง ภาครัฐเอกชน ทั้งหมดนี้คือความร่วมมือร่วมใจทำให้งานเกิดขึ้น แล้วก็สมบูรณ์แบบขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมสรัญเกตทองครับนายอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีครับ วันนี้ก็เราได้มาร่วมกิจกรรมนะครับปั่นไปทำบุญด้วยกันนะครับ ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับ ที่ได้เชิญชวน นักกีฬานักปั่นทั้งหลายเนี่ยมารวมตัวกันได้ประมาณสักห้าร้อยกว่าท่านนะครับ เมื่อเช้าเราปล่อยตัวกันอยู่ที่บริเวณตำบลเชียงรากน้อยนะครับโรงน้ำดื่มสยาม นะครับแล้วก็คณะปั่นจักรยานก็ได้พร้อมใจกันปั่นไปที่โรงพยาบาลสามโคก นะครับ <coughs> ไปโรงพยาบาลสามโคกเขาก็ไปทำบุญกันนะครับให้กิจกรรมนี้เนี่ยมีทั้งเรื่องของการออกกำลังกายด้วย แล้วก็เรื่องของการเข้าไปดูแลชุมชนดูแลหมู่บ้านตำบลในพื้นที่ของอำเภอสามโคกโดยการนำเงินไปมอบให้ซื้อวัสดุทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาล นะครับและหลังจากนั้นคณะนักปั่นทั้งหลายนะครับรวมไปถึงผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับก็เดินทางมาที่วัดเพื่อมาดำเนินการปลูกต้นไม้ร่วมกันนะครับวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากหลวงพ่อนะครับได้รับเกียรติจากผู้หลักผู้ใหญ่หลายฝ่ายนะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนโดยเฉพาะวันนี้มีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีนะครับได้มาเป็นประธานในการปลูกต้นไม้ด้วยนะครับแล้วก็พวกเราก็ช่วยกันนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปร่วมกิจกรรมที่วัดนะครับมีการทำบุญไหว้พระร่วมกันนะครับกินอาหารแล้วก็จบภารกิจเราก็แยกย้าย วันนี้ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับทีมงานจาก ชมรมปั่นจักรยานของจังหวัดปทุมธานีหัวหน้าส่วนราชการต่างๆนะครับภาคเอกชนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการสนับสนุนเพราะว่างานสำเร็จได้เพราะพวกท่านให้ความร่วมไม้ร่วมมือกันครับ
ครับสวัสดีครับผมคิวอรุณรสนายกสมาคมกีฬาจักรยานปทุมธานีผมอยากจะเรียนอย่างนี้ฮะกิจกรรมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดสิบสองพรรษาของในหลวงรัชกาลที่สิบพวกเราจัดปีนี้เป็นปีที่สองแล้วในนามของสมาคมกีฬาจักรยานปทุมธานีและบริษัท ที ที ซี น้ำดื่มสยามเพียงแต่ปีนี้เป็นการครบรอบหกรอบของพระเจ้าอยู่หัวเราตอนนี้ต้องจัดพิธีให้ใหญ่กว่าเดิมให้มากกว่าปีที่แล้วโดยมีวัตถุประสงค์ก็คือปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติเพื่อนำเงินรายได้จากการจำหน่ายเสื้อที่พวกเราใส่เนี่ยไปมอบให้กับโรงพยาบาลสามโคกเพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ตลอดทั้งมีผู้บริจาคนะครับที่มาร่วมสนับสนุนกับเราปีแรกที่เราจัดปีที่แล้วเราได้เงินให้กับโรงพยาบาลสามโคกเป็นเงินประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท วันนี้เราได้เงินมอบให้กับโรงพยาบาลทั้งหมด หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับแล้วก็มีเศษอีกเจ็ดสิบสองบาท นะครับมอบให้กับทางโรงพยาบาลสามโคกไปเมื่อเช้านี้โดยมีวัตถุประสงค์เดียวกันก็คือเพื่อนำไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ขาดแคลนนะครับสำหรับกิจกรรมการปลูกต้นไม้เราได้รับความอนุเคราะห์จากท่านเจ้าวาดพระครูวิสุทธิกิตติคุณนะครับท่านได้นำเสนอว่าอยากให้มีการปลูกต้นไม้ซึ่งทางน้ำดื่มสยามก็เห็นด้วยนะครับก็เลยเราก็เลยเอาต้นราชพฤกษ์จำนวนสิบต้นมาปลูกเพื่อถวายเป็นพระกุศลให้กับพระเจ้าอยู่หัวเช่นเดียวกันสิบต้นที่เราได้ปลูกไปเมื่อกี้ หลังจากตรงนี้แล้วเราจะมีพิธีพุทธาภิเษกจุดเทียนชัยมหามงคลนะครับก็คือพิธีพิธีพุทธาภิเษกก็คือปลุกเสก พระที่วัดอัมพุเนี่ยได้จัดสร้างขึ้นมาให้กับพุทธศาสนิกชนได้นำไป กราบไหว้บูชาที่บ้านหรือเอาไว้แขวนคอก็ได้ครับนี่คือที่มาของกิจกรรมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติเพื่อโรงพยาบาลสามโคกเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวครับของปีนี้
และทั้งหมดคือเรื่องราวของรายการส่องธรรมประจำวันนี้ค่ะขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมรายการมาโดยตลอดและสำหรับท่านผู้ชมหลายท่านค่ะที่ไม่ได้ชมรายการทุกครั้งสามารถที่จะรับชมได้ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียที่เราขึ้นไว้นะคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะรัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์สี่ เจ็ดสี่หนึ่งแปด